ชาวเน็ตคอมเมนต์อุ๊งอิ๊ง ถามทักษิณเจอตอบกลับสั้นๆ เรียกว่าหลังจากที่กลับมาแล้วสำหรับทักษิณชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี เดินทางด้วยเครื่องบินส่วนตัวกลับมารับโทษในประเทศไทย เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง สิงหาคมที่ผ่านมา โดยถูกนำตัวส่งไปเรือนจำพิเศษกรุงเทพมหานคร แต่จากนั้นช่วงกลางดึกนายทักษิณมีอาการแน่นหน้าอก จึงถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลตำรวจ โดยพักรักษาตัวอยู่ชั้น สิบสี่ หอผู้ป่วยรับรองระดับสูง ก่อนตามมาด้วยกระแสวิพากษ์วิจารณ์ของสังคมว่านายทักษิณอยู่ในเรือนจำเพียงไม่กี่ชั่วโมง ก็ถูกนำตัวออกจากเรือนจำไปรักษาตัวยังโรงพยาบาล โดยกรมราชทัณฑ์ชี้แจงการปฏิบัติเช่นนี้เป็นไปตามระเบียบ เนื่องจากโรงพยาบาลราชทัณฑ์ไม่มีความพร้อมด้านผู้เชี่ยวชาญและอุปกรณ์การรักษา ล่าสุดชาวเน็ตหลายคนก็เข้าไปแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมาก ใน ไอ จี ส่วนตัวของอุ๊งอิ๊ง แพทองธาร ลูกสาวคนแรกของนายทักษิณ โดยมีชาวเน็ตคนหนึ่งได้ตั้งคำถามว่านักโทษหรือเทวดาคะ ทำให้อุ๊งอิ๊งตอบกลับโพสต์ดังกล่าวว่าเทวดาค่ะ